บูรพาพยัคฆ์ฮึ่ม เสียงคำรามดังก้องขึ้นกลางป่าดงดิบ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ทำให้เกิดเสียงแซกๆน่าขนลุก แสงแดดสาดส่องลอดผ่านกิ่งไม้เป็นลวดลายบนพื้นดิน เขาเดินช้าๆพร้อมหัวใจเต้นแรง ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นดินทำให้รู้สึกถึงความไม่แน่นอน กลิ่นความชื้นและดินเปียกคลุ้งเข้าจมูก เขาหยุดหายใจเพื่อฟังเสียงรอบตัว มีเพียงเสียงนกที่บินหนีและเสียงลำธารไหลเบา หาหะ แต่แล้วเสียงคำรามกลับดังขึ้นใกล้ขึ้น เขาหันไปมองอย่างตื่นตระหนก แสงสลัวจากแดดและเงาไม้ทำให้เห็นเงาร่างใหญ่เคลื่อนไหว ขนลุกทั่วร่างกาย เหงื่อเย็นซึมตามหน้าผาก ทุกเส้นทางที่เขาเดินเหมือนถูกจับตา จังหวะหัวใจเหมือนกับจะหยุด เขาก้าวถอยหลังแล้วล้มลงกับพื้นโคลน เสียงกิ่งไม้หักดังใกล้ตัว สายตาเขาพบเพียงเงาอันมืดมิด ร่างใหญ่นั้นเริ่มปรากฏชัด ดวงตาเหลือบวาวเหมือนประกายไฟในความมืด เขารู้สึกถึงความเย็นจากลมหายใจของสิ่งนั้น ร่างเขาแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ทุกอย่างเงียบลงชั่วครู่ ความเงียบกลับทำให้ใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม แล้วเสียงคำรามครั้งสุดท้ายก็ดังกึกก้องรอบตัว ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความมืดและความหวาดกลัวเริ่มคลุมป่าทั้งผืน เขาสัมผัสถึงร่างที่ใกล้เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนรดที่ต้นคอ กลิ่นเหม็นของสัตว์ป่าผสมกับความชื้นทำให้แทบอาเจียน เสียงคำรามดังก้องใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ ร่างนั้นเคลื่อนไหวช้าแต่หนักแน่น ทุกก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นเล็กน้อย เขาพยายามคลานถอยหลังแต่เท้าติดโคลน มือเกาะรากไม้เพื่อพยุงตัวแต่แรงดึงของความกลัวทำให้เกือบล้ม แสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้ส่องลงบนร่างใหญ่ เผยให้เห็นกรงเล็บคมยาวและดวงตาสีทองที่แวววาว เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกฝีก้าว หัวใจเต้นแรงจนเกือบหลุดออกมาจากอก เขาพยายามจะตะโกนแต่เสียงกลับกลายเป็นสำลัก ความมืดรอบตัวเหมือนจะกลืนเขาเข้าไป เสียงใบไม้แห้งแตกดังใกล้เท้า ร่างใหญ่นั้นก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสตัวเขา เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ มือเขาเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งห่อหุ้ม ทุกความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนรวมเป็นความสิ้นหวัง เขาเงยหน้าขึ้นมองและเห็นเงาร่างสูงใหญ่เหนือเขา ดวงตานั้นมองมาด้วยความหิวโหยและอำมหิต เสียงคำรามครั้งสุดท้ายดังก้องเต็มป่า เขารู้ว่าไม่มีทางหลบหนี ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งเหมือนโลกทั้งใบรอการตัดสินใจของร่างนั้น ความเงียบและความมืดก่อตัวเป็นความหวาดกลัวสุดขีด และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าเขาได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือจินตนาการของมนุษย์ ร่างใหญ่ค่อยๆโน้มตัวลงต่ำ ดวงตาสีทองจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเขา ลมหายใจร้อนพัดผ่านใบหน้า ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกไฟเผาเบา หาหะ เสียงคำรามสั่นสะเทือนรอบตัว ทำให้ต้นไม้ลู่ลงและโคลนสั่นไหวใต้เท้า เขาพยายามก้าวถอยหลังช้า หาหะ แต่ทุกฝีก้าวเหมือนมีแรงดึงเข้าหาเงาร่างนั้น มือสั่นและหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด กลิ่นป่าและเหงื่อผสมกันจนแทบขาดอากาศหายใจ เสียงกิ่งไม้หักใต้เท้าของสิ่งมีชีวิตนั้นดังขึ้นใกล้เขามาก และเขาเริ่มเห็นเงาร่างนั้นกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้น ร่างยักษ์ย้ายนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสเขา ดวงตาสีทองเหลือบวาวสะท้อนแสงสุดท้ายของแดด เขารู้สึกถึงพลังดิบและความดุร้ายที่เกินจินตนาการ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ทุกความคิดเกี่ยวกับการหลบหนีหายไป ความหวาดกลัวกลืนกินเขาทั้งหมด ในวินาทีนั้นเสียงคำรามสูงสุดดังก้องเต็มป่า เหมือนฟ้าผ่ากลางอากาศ และร่างยักษ์ย้ายนั้นย่อตัวลงใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนแรง ทุกความกลัวความไม่แน่นอนและความตื่นตระหนกรวมตัวกัน เขารู้ว่าไม่มีทางหลบหนีจากเงื้อมือของบูรพาพยัคฆ์ ร่างนั้นก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เงามืดครอบคลุมทั้งตัวเขา หัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก ทุกความรู้สึกหยุดนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนลมหายใจเดียวของสิ่งมีชีวิตดุร้ายนี้ และในตอนนั้นเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เหมือนโลกทั้งผืนสั่นไหวตามก้าวของร่างนั้น ลมหายใจร้อนปะทะใบหน้าเขาอย่างแรง ทำให้เขาแทบขาดใจ ดวงตาสีทองจับจ้องเขาอย่างไม่ละสายตา ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดยาวเป็นนาที ร่างใหญ่โน้มตัวลงต่ำกว่าเขา กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงจางของดวงอาทิตย์ เขาแทบมองไม่เห็นรอบตัว เสียงหัวใจเต้นดังในหู ทุกความคิดหยุดชะงัก ความหวาดกลัวกลืนกินร่างกายและจิตใจ แล้วจู่ๆร่างยักษ์ย้ายนั้นเงียบสงัด เหมือนรออะไรบางอย่าง เขาพยายามหายใจช้าๆแต่ก็แทบไม่กล้าขยับ ความมืดและเงาของป่าครอบคลุมรอบตัวเขา เสียงใบไม้แห้งแตกดังเบาๆใกล้เขา ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวอย่างสูงสุด ดวงตาสีทองจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดภายในใจ เขาอยากจะวิ่งแต่เท้าเหมือนติดโคลน ทุกการเคลื่อนไหวทำให้ร่างยักษ์ย้ายรับรู้ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงต่ำๆของคำรามอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ดังเหมือนก่อน มันแผ่วเบาแต่แฝงความดุร้ายและอำมหิต เขารู้ว่าเวลาเหมือนหยุดนิ่ง โลกทั้งใบถูกครอบงำด้วยความเงียบและความหวาดกลัว ทุกลมหายใจเหมือนถูกชั่งน้ำหนัก ร่างใหญ่เคลื่อนไหวช้าๆใกล้เข้ามาอีก และในวินาทีนั้นเขารู้สึกได้ชัดเจน ว่าไม่มีทางหนีจากสิ่งที่รออยู่ตรงหน้า ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสเขา กรงเล็บคมและขนป่าหนาแผ่รอบตัว เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ลมหายใจร้อนปะทะผิวหน้าเหมือนไฟลุก ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจเขาที่เต้นรัวดังลั่น ดวงตาสีทองสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน จับจ้องเขาเหมือนล่าชีวิต เขาพยายามขยับแต่ร่างแข็งทื่อ มือเท้าสั่นไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนทุกความทรงจำรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวัง แล้วร่างใหญ่ยกกรงเล็บขึ้นสูง เงามืดทอดยาวลงบนเขา ความเงียบรอบตัวตึงเครียดเหมือนโลกกำลังรอการตัดสิน ลมหายใจร้อนแรงปะทะเต็มใบหน้า กลิ่นป่าผสมเหงื่อทำให้แทบขาดอากาศ เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งทุกวินาที เสียงคำรามต่ำๆแผ่วลงเหมือนขู่ แต่ดวงตาสีทองยังคงจับจ้องเขาแน่น ทุกแรงกดดันทำให้เขารู้สึกเหมือนจะย่อยสลาย ร่างเขาแข็งทื่อจากความหวาดกลัว และในตอนนั้นเขารู้สึกได้ถึงพลังดิบ ที่เหนือจินตนาการของมนุษย์ มันอยู่ใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจและแรงสั่นสะเทือน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหลอมรวมเป็นความมืด โลกทั้งใบกลายเป็นสนามของสิ่งมีชีวิตดุร้ายนี้ เขาไม่อาจหนีไม่อาจสู้ ความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกกลืนกินทุกความคิด และทุกลมหายใจที่เหลืออยู่ เหมือนกำลังถูกนับถอยหลังสู่ความสิ้นหวัง ร่างยักษ์ย้ายก้าวเข้ามาอีกก้าว แรงสั่นสะเทือนใต้เท้าเขารู้สึกชัดเจนเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว ลมหายใจร้อนปะทะหน้าเขาอย่างรุนแรง กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน ดวงตาสีทองจับจ้องเขาเหมือนอ่านทุกความคิด เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ มือเท้าสั่นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกจับจ้องและตอบสนอง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวลงต่ำกว่าเขา เสียงลมหายใจหนักและต่ำดังก้องรอบตัว กลิ่นป่าชื้นและเหงื่อแรงแผ่เข้าจมูกเขาแทบขาดใจแต่ยังคงรับรู้ถึงแรงดิบรอบตัว ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเป็นนาที ดวงตาสีทองสะท้อนแสงสลัว จับจ้องทุกฝีก้าวของเขาอย่างไม่ละสายตา ร่างใหญ่ยกกรงเล็บขึ้นสูง เงามืดทอดยาวลงบนตัวเขา ความตึงเครียดรอบตัวทำให้เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังเต็มหัวใจ โลกทั้งใบเหมือนหายไปเหลือเพียงเขาและสิ่งมีชีวิตนี้ เสียงหัวใจเต้นรัวดังก้องในหู ทุกแรงกดดันทำให้ร่างแข็งทื่อ เขาพยายามหายใจช้าๆแต่แทบจะไม่มีอากาศ และในวินาทีนั้นเขารู้ชัดเจนว่าชีวิตกำลังเผชิญหน้ากับอำนาจเหนือจินตนาการ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสเขา ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าอย่างแรง กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงอ่อนของตะวันลับฟ้า ดวงตาสีทองจับจ้องเขาเหมือนอ่านทุกความคิด เขารู้สึกถึงแรงดิบและความดุร้ายที่แผ่ซ่านรอบตัว ทุกฝีก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นเล็กน้อย เสียงคำรามต่ำและลึกดังก้องเข้าหู หัวใจเขาเต้นรัวเหมือนจะระเบิด มือและเท้าแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวลงต่ำยิ่งขึ้น กลิ่นป่าชื้นและเหงื่อแรงแผ่เข้าจมูก เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลบนอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจหนักของสิ่งนั้น ความมืดครอบคลุมทุกทิศทาง แล้วดวงตาสีทองจ้องเขาแน่นยิ่งขึ้น เหมือนอ่านทุกความคิดและทุกความกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันทำให้เหมือนโลกทั้งใบย่อมลง ลมหายใจร้อนแรงราวกับไฟเผาใบหน้า และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าความหวาดกลัวจะไม่จบง่าย หาหะ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆย่อตัวต่ำลงจนใกล้เขามากที่สุด เสียงคำรามดังกึกก้องเต็มป่า ทุกความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นตระหนกรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวัง เขารับรู้ถึงพลังเหนือจินตนาการที่อยู่ตรงหน้า และหัวใจเขารู้ชัดเจนว่าไม่มีทางหลบหนี ร่างยักษ์ย้ายก้มตัวลงจนใกล้เขาแทบสัมผัส ลมหายใจร้อนแรงและเหม็นป่าผสมเหงื่อเข้าจมูก กรงเล็บคมสะท้อนแสงสุดท้ายของตะวัน ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น ทุกการเคลื่อนไหวของมันเหมือนชั่งน้ำหนักทุกฝีก้าวของเขา เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าติดโคลนแน่น มือสั่นและหัวใจเต้นแรงจนเหมือนระเบิด เสียงคำรามลึกดังก้องรอบตัว ทุกความคิดเกี่ยวกับการหลบหนีหายไป ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวต่ำลงใกล้กว่าเดิม ดวงตาสีทองจับจ้องทุกฝีก้าว ลมหายใจร้อนแรงปะทะหน้าเขาเหมือนไฟ เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันรอบตัวเหมือนโลกทั้งใบถ่วงลงบนอก แล้วจู่ๆเสียงคำรามก็แผ่วเบาลง แต่ความดุร้ายและอำมหิตในดวงตายังคงอยู่ เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง โลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและร่างยักษ์ย้ายตรงหน้า ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และเขารู้ชัดเจนว่าความตื่นตระหนกนี้ยังไม่จบ ร่างยักษ์ย้ายเริ่มย่อตัวต่ำลงอีกครั้ง แรงดันมหาศาลจากร่างมันทำให้พื้นดินสั่น หัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด และทุกความหวาดกลัวที่สะสมมาทั้งหมด รวมตัวเป็นความสิ้นหวังที่แทบทำให้เขาหายใจไม่ออก ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวลงต่ำจนใกล้เขาเต็มที่ กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงจางของตะวันลับฟ้า ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าเหมือนไฟเผา ดวงตาสีทองจับจ้องเขาเหมือนอ่านทุกความคิด เขารู้สึกถึงแรงดิบและความดุร้ายที่แผ่ซ่านรอบตัว ทุกฝีก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นเบา หาหะ เสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องรอบป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือและเท้าแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆขยับกรงเล็บเข้าใกล้ ลมหายใจร้อนแรงและกลิ่นป่าชื้นแผ่เข้าจมูก เขารับรู้ถึงแรงกดดันมหาศาลบนอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจหนักของมัน ความมืดและเงาไม้คลุมทุกทิศทาง ดวงตาสีทองยังคงจับจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันทำให้โลกทั้งใบเหมือนย่อมลงบนตัวเขา ลมหายใจร้อนแรงเหมือนไฟลุกเผาใบหน้า และในวินาทีนั้นเขารู้ชัดเจน ว่าไม่มีทางหนีจากสิ่งมีชีวิตตรงหน้า ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวัง ร่างยักษ์ย้ายก้าวเข้ามาอีกก้าว และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบตัวเขา ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวต่ำลงจนใกล้เขาเต็มที่ กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงสุดท้ายของตะวัน ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าเหมือนไฟเผา ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น เขารู้สึกถึงแรงดิบและความดุร้ายที่แผ่ซ่านรอบตัว ทุกฝีก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่น เสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือและเท้าแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆขยับกรงเล็บเข้าใกล้ ลมหายใจร้อนแรงและกลิ่นป่าชื้นแผ่เข้าจมูก เขารับรู้ถึงแรงกดดันมหาศาลบนอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจหนักของมัน ความมืดและเงาไม้คลุมทุกทิศทาง ดวงตาสีทองยังคงจับจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันทำให้โลกทั้งใบเหมือนย่อมลงบนตัวเขา ลมหายใจร้อนแรงเหมือนไฟลุกเผาใบหน้า ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวลงอีกครั้ง แรงกดดันจากมันทำให้พื้นดินสั่นแรงขึ้น เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวังที่แทบบดขยี้ใจ และในวินาทีนั้นเขารู้ชัดเจน ว่าชะตากรรมของเขาอยู่ในกำมือของบูรพาพยัคฆ์ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวลงจนใกล้เขาเต็มที่ ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าเหมือนไฟเผา กรงเล็บคมสะท้อนแสงจางของตะวันลับฟ้า ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น เขารู้สึกถึงแรงดิบและความดุร้ายที่แผ่ซ่านรอบตัว ทุกฝีก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นเบา หาหะ เสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องรอบป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือและเท้าแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆขยับกรงเล็บเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนแรงและกลิ่นป่าชื้นแผ่เข้าจมูก เขารับรู้ถึงแรงกดดันมหาศาลบนอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ความมืดและเงาไม้คลุมทุกทิศทาง ดวงตาสีทองยังคงจับจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันทำให้โลกทั้งใบเหมือนย่อมลงบนตัวเขา ลมหายใจร้อนแรงเหมือนไฟลุกเผาใบหน้า ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวลงอีกครั้ง แรงกดดันจากมันทำให้พื้นดินสั่นแรงขึ้น เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวังที่แทบบดขยี้ใจ และในวินาทีนั้นเขารู้ชัดเจน ว่าชะตากรรมของเขาอยู่ในกำมือของบูรพาพยัคฆ์ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวต่ำลงจนลมหายใจร้อนกระทบหน้าทุกวินาที ดวงตาสีทองแวววาวจับจ้องเขาแน่น เขารับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่รอบตัว ทุกความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกรวมเป็นหนึ่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบเขา และในวินาทีนั้นเขาได้รู้ว่าไม่มีหนทางหลบหนี ร่างยักษ์ย้ายก้มตัวลงใกล้เขามากที่สุด กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงสุดท้ายของตะวัน ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าเหมือนไฟลุก ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น ทุกแรงกดดันและความดุร้ายแผ่ซ่านรอบตัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ มือและเท้าสั่นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดเสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องเต็มป่า กลิ่นป่าชื้นผสมเหงื่อทำให้แทบขาดอากาศ ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวต่ำลงอีกครั้ง แรงกดดันจากมันทำให้พื้นดินสั่นแรง เขารับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่รอบตัว ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวัง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบเขา ดวงตาสีทองจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว ลมหายใจร้อนแรงปะทะเต็มใบหน้า เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ทะลุเข้ากระดูก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่มีทางหลบหนีจากบูรพาพยัคฆ์ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆเคลื่อนไหวช้า หาหะ กรงเล็บยกสูงเหนือศีรษะเขา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอำมหิต หัวใจเขาเต้นรัวราวกับจะทะลุอก และโลกทั้งใบเหมือนถูกครอบงำโดยอำนาจเหนือจินตนาการ ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวต่ำลงจนแทบสัมผัสเขา ลมหายใจร้อนแรงและหนักหน่วงปะทะใบหน้า กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงสุดท้ายของตะวัน ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น เขารู้สึกถึงพลังดิบและความดุร้ายที่แผ่ซ่านรอบตัว ทุกฝีก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่น เสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือและเท้าแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ ความหวาดกลัวกลืนกินทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆขยับกรงเล็บเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนแรงและกลิ่นป่าชื้นแผ่เข้าจมูก แรงกดดันมหาศาลทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจหนักของมัน ความมืดและเงาไม้คลุมทุกทิศทาง ดวงตาสีทองยังคงจับจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ แรงกดดันทำให้โลกทั้งใบเหมือนย่อมลงบนตัวเขา ลมหายใจร้อนแรงเหมือนไฟลุกเผาใบหน้า ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวลงอีกครั้ง แรงกดดันจากมันทำให้พื้นดินสั่นแรงขึ้น เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวังที่แทบบดขยี้ใจ และในวินาทีนั้นเขารู้ชัดเจน ว่าชะตากรรมของเขาอยู่ในกำมือของบูรพาพยัคฆ์ ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวต่ำลงจนลมหายใจร้อนกระทบหน้าทุกวินาที ดวงตาสีทองแวววาวจับจ้องเขาแน่น เขารับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่รอบตัว ทุกความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกรวมเป็นหนึ่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบเขา และในวินาทีนั้นเขาได้รู้ว่าไม่มีหนทางหลบหนี ร่างยักษ์ย้ายก้มตัวลงใกล้เขามากที่สุด กรงเล็บคมยาวสะท้อนแสงสุดท้ายของตะวัน ลมหายใจร้อนแรงปะทะใบหน้าเหมือนไฟลุก ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่น ทุกแรงกดดันและความดุร้ายแผ่ซ่านรอบตัว เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างแข็งทื่อ มือและเท้าสั่นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงคำรามต่ำและหนักดังก้องเต็มป่า กลิ่นป่าชื้นผสมเหงื่อทำให้แทบขาดอากาศ ร่างยักษ์ย้ายย่อตัวต่ำลงอีกครั้ง แรงกดดันจากมันทำให้พื้นดินสั่นแรง เขารับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่รอบตัว ทุกความหวาดกลัวรวมตัวกันเป็นความสิ้นหวัง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบเขา ดวงตาสีทองจ้องเขาแน่น เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัว ลมหายใจร้อนแรงปะทะเต็มใบหน้า เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ทะลุเข้ากระดูก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่มีทางหลบหนีจากบูรพาพยัคฆ์ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆเคลื่อนไหวช้า หาหะ กรงเล็บยกสูงเหนือศีรษะเขา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอำมหิต หัวใจเขาเต้นรัวราวกับจะทะลุอก และโลกทั้งใบเหมือนถูกครอบงำโดยอำนาจเหนือจินตนาการ ร่างยักษ์ย้ายชะงักลงทันที ดวงตาสีทองจับจ้องเขาแน่นแต่เหมือนมีบางสิ่งเปลี่ยนไป เสียงคำรามลดลงเป็นเพียงลมหายใจหนัก หาหะ เขาแทบไม่กล้าขยับแต่ก็เริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ซ่านรอบตัว ลมหายใจร้อนแรงเริ่มจางลง กรงเล็บคมค่อยๆลดระดับลงจากตัวเขา ความมืดและเงาไม้เริ่มสลาย แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์สาดส่องผ่านกิ่งไม้ เผยให้เห็นใบไม้เขียวชอุ่มและความสงบในป่าดงดิบ ร่างยักษ์ย้ายค่อยๆถอยห่าง ดวงตาสีทองยังจับจ้องอยู่แต่ไม่ดุร้ายเหมือนก่อน เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่ค่อยๆลดลง หัวใจเต้นช้าลงและลมหายใจคลายความตึงเครียด โลกทั้งใบกลับมาเคลื่อนไหวตามปกติ เขาลุกขึ้นยืนอย่างระมัดระวัง มองไปรอบตัวและเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ค่อยๆจางหาย ป่าเงียบสงบแต่ความทรงจำของร่างยักษ์ย้ายยังคงชัดเจนในใจ เขายิ้มเล็กๆด้วยความโล่งใจ และรู้ว่าเขาได้เรียนรู้ถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ จากวันนั้นป่าดงดิบไม่เพียงแต่เป็นที่หลบซ่อนแต่ยังเป็นบทเรียน ให้เขาเคารพและระมัดระวังต่อสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการ และบูรพาพยัคฆ์ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำ เฝ้ามองจากเงามืด แต่ไม่ทำร้ายอีกครั้ง เพราะเขาได้ผ่านการทดสอบและอยู่รอดด้วยความเคารพต่อป่า โลกกลับคืนสู่ความสงบ แต่ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวของวันนั้นยังคงอยู่ สอนให้เขารู้จักความกล้า และคุณค่าของชีวิตที่ได้สัมผัสกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ